ครับ สมมาภาคควรแล้วที่นี่ข้างหลังเป็นไงเบิ่งกันนะยางเบิ่งกันนะหนึ่ง
โอ้ไก่ดิ
ไก่บอกไว้โอ้เสียวก็ได้ดอกนะ
รถกระห้างกลางเกงกระขาดก้น
ควรที่สุดเขตใด โอ้พุ่นสิตรง
โอ้ตัดฟิวไปแล้วครับ ฟิวก่อไผ่
มอง อ๋อ
กกขาม
พ่นน่ะ
ครับ ก่อไผ่แล้วก็โตน
จักไร
ไม่สูงๆอยู่ก็ยังว่าเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยครับที่บ่50อยู่บ่
50 โอ้50 ไร่
แต่ว่าส่วนของพ่อเราแบ่งให้ผมนี่ก็จากนี้จากกำแพงพุ่นมานี่ ไป
อ๋อ
ฮอดหม่องฟิวกกไม้นี่ตีนกกไม้ที่เห็นอยู่นี่แล้วก็เจิดเข้าไปหม่องลูกน้องพักนั่น
อ๋อ ครับ อ๋อลงน้องพักอยู่นี่
อันนี้ของพี่สาว
อ๋อนี่ของพี่สาว
พักอยู่ในพุ่น ของสังกะสีแอม
อ๋อ อ๋อพักอยู่พุ่นกัน
ครับ
โอเคโอเคอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่ได้ มาเยี่ยมมายามโอเคครับเอายังไงพ่อกัน นี่ครับ นี่คือหลังบ้านของหนึ่งรุ่งทิวาเอาไปกลับรถมาถอยนี่ถอยนี่ วนออกคนก็ได้เอาอันนี้นะ นี่คือสำนักงานของหนึ่งรุ่งทิวานะครับ ได้มาเยี่ยมมายามน้องโอ้นี่อยู่นี่ตัวนี่
พูดไปทั้งหมด
โอ้นี่ป้ายหนึ่งรุ่งทิวาไปเลี้ยวซ้ายเอานี่ นะครับ โอ้อันนี้ที่พี่สาว รวมทั้งหมด50 ไร่
โอ้
ครับ
ที่ไหน
เศรษฐีแล้วเนาะนะครับ
เศรษฐีหนึ่งเนาะ
บ้านเศรษฐีหนึ่งรุ่งทิวาเนี่ยมาเยี่ยมแล้วก็กลับไปพักผ่อนครับพี่น้อง
แฟนเลยจะ ไร่ละ3 ล้านครับ
ครับ
ติดถนนครับ
จะได้ไป พักผ่อนที่นี่ ครับผม นี่หน้าบ้าน สำนักงานหนึ่งรุ่งทิวานะครับนี่คือสำนักงาน นั่งกินเขาหัน อันนี้คือบ้านพ่อสมานนี่บ้านของคุณพ่อของหนึ่งรุ่งทิวา เนี่ยครับนี่ ครับ ไปเข้าที่ไหน ตรงไปนี่ป่ะ ครับ โอเคครับ เราก็กลับอาณาจักรของเราทีนี้
ครับ
อยู่ อะไรนะตรงไปใช่ไหม หรือเลี้ยวซ้าย
ได้หมดครับ
อ๋อ
ทุกซอยทะลุซอยเดียวกัน
ทะลุหมด นี่นะโอ้ที่นี่คือเจ้าถิ่นนะครับนี่คือ
อันนี้ กราบหลวงพ่อกลมวัดสว่างอารมณ์อำเภอเมืองศรี
อืม
ช่วยแผ่บุญบารมีคุ้มแฟนผมที
อืม
ที่เนี่ยคิดถึง
อืม
ว่าค้าขายผักเมียหนีเนาะ
โอ้มีสายอยู่นี่ต้นหน้าวัด
อ๋อโอ้
โอ้เลี้ยวซ้ายนะครับ
ใช่ครับถ้าตรงไปก็เข้าวัด
ไม่เข้าครับ
ไม่เข้า
ดื่มมาไม่ได้ โอ้โห ครับ8 โมงเช้านะครับมันเป็น8 โมงเช้าดอกเช้าๆนี่แหละครับ ได้เวลาเอาเงือให้ปลา โอ้ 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 ปลาดุกแล่นออกจากใต้ศาลา ถือกินน่ะ ไม่ถือกินน่ะ โอ้ บ่อปลาดุกนะครับ ซ้ำนี่บ่พอกินมันหน่อยๆ โอ้ เสด็จมาบน
แต่เพิ่นบ่ได้กินซุมื้อเด้
หิวเสร็จแล้วที่นี่
มาหลาย
เอาไปให้มันกินหมดดิ
เยี่ยม
เอา ทางนี้ปลาตะเพียน วืบ โอ้ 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 โอ้โหตะเพียน คุณ บรรยากาศยามเช้าครับอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรือง บ้านหนองม่วง อย่าลงไปนะตกนะนะ ขึ้นมา โอ้ มันจับกินปลาหน่อยวัน ปลาดุกไงตัวนี้นี่ โอ้ ครับ ยามเช้าไอ้ดุกดิก
ครับ
ไง กินอยู่ป่ะ
โอ้ย
นี่ ปลาหลายครับพี่น้องเอ้ย อากาศสดชื่นดี ดีกว่าอยู่ใน เมืองกรุงนะครับ นี่ บรรยากาศดียามเช้า พี่น้องในอุปกรณ์ สอยมะพร้าว
ซอยมะพร้าว
เอา
มาล้างหน้าโอ้มากิน ทั้งกินทั้งล้างหน้า
<laughs> น้ำมะพร้าวนี่เป็นน้ำบริสุทธิ์ หลวงปู่บอกว่าบุญล้อมถ้าบุญล้อม คิดยังบ่ออก เครียดซื้อ ปักกินน้ำมะพร้าวเด้อคนบอก อันนี้แก่เลยนี่ ปึ้ง เอาพ่วงได้อีก อ๋อ ปึ้ง ไม่ต้องขึ้นนะทุกวันนี้มะพร้าวไม่ต้องขึ้นนะ โอ้ อ๋อมันงอแล้วเวท เกี่ยวงอแล้ว ไอ้มันนี่ละ อึ๊บ ปึ้ง โอ้ได้สองหน่วยเลยเขาป้าเราพุ่น โอ้กิ่งมาใส่ขาเลยตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าลูก กิน ว่าไง
กินน้ำมัน
ส่วนนั้นหนึ่งกิ่งของปลา
เจาะโอ้ยมันบ่มีน้ำมันแตกขึ้น
งาน
อ้าวตัวนี้มันเป็น ยังจังแตกบ่
มันกรอบ ทางพี่ทางพี่ กิ่งไว้ ก็ว่าเขาว่องพี่ จะกินบักพร้าวแล้วไปน้องที่นี่ เขาอุ่นไก่สุกแล้ว โอ้ทลายแซงเลย เอา หลายโลตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็น10หน่วยเลยตัวนี้ เอาลงแซงมันหันเอาลงหมดเลยตัวนี้ กระเด็นไปจักหน่วย มีดอก มีวะ มันแน่นเด้ พามังกรจะเฝ้าพี่เอาการขยเย้าพิสูจน์ ต้องพาเบิ่งจักหน่วยก่อน สัมเปิลก่อน มีดมาแล้วมีดมาแล้ว นี่ ลองเบิ่งก่อนปึ๊บมันจะมีน้ำ
ห่วย
อย่าว่าเด้อบอกเขาว่ามีกะลา
<laughs> เอา
เห็นแล้ว
โอเค โอ้ยคืออยู่เลือกเถอะเนาะ เห็นแล้วบาน
เห็นแล้วเนี่ย
เตรียมตัว โอ้กำลังแสบตัวเนี่ย
นี่เนื้อบ่
นี่
บ่แม่นคือยังมือนั่น ถึงเมียดสมแล้ว
เฮ้ยมันสิสมไปใส่
โอ้ยเร็วๆนี่เฮียแล้ว ขาบ่มีน้ำนี่ขนาดบ่มีน้ำเด้นี่
โอ้กินเลยครับ
พูดนะ ขนาดบ่มีน้ำเด้นี่
ตามสบาย
เราไปล้างหน้าจักว่านะ
นี่
โอ้ยล้างรถที่เป็นอย่างนี้ดีจ้ะ
น้ำเปล่าน้ำมะพร้าว
แม่มันเป็นหยังคือเป็นแมงจริงนะ
อันมันแตกคือบ่มีน้ำนี่
อืม